ขอพูดหน่อยเถอะเก็บกดมานานแล้ว ฟังไว้นะ ฟังแล้วอย่าร้องล่ะ นี่คือความในใจที่กูมีให้มึง อย่า มึงไม่น่ารอดมึงโดนกูลอบฆ่าสไตล์กูมันชัดเจนสไตล์มึงมันยอดยากกูจะลอบฆ่ามึงอีกรอบมึงไม่รอดแน่ถึงร่างกายกูจะล่อแร่แต่ฝีปากกูคมกริบกูมันสุดยอดแต่มึงมันยอดแย่ตัวมึงก็มีค่าจนคนบ้าไม่อาจลืมขอตบหัวและตีหน้ากูให้ราคาสักบาทหนึ่งตั้งแต่กูออกจากท้องแม่กูบอกกับทุกคนจะเหยียดกูเมื่อมึงน่ะได้ทีเดียวมึงไม่มีบทในชีวิตกูแน่เมื่อกูน่ะได้ดีความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆมันไม่ได้มาแบบได้ฟรีมึงเอาตัวเองให้รอดก่อนมาเหยียดกูไม่งั้นมึงจะได้ตีนกูก็เด็กคนหนึ่งที่เหมือนกับเด็กคนอื่นที่อยากไปยืนจับไมค์อยู่บนเวทีที่ใดสักที่หนึ่งกูจะทำในสิ่งที่ชอบกูจะอยู่ที่นี่กูไม่ไปหรอกที่อื่นอย่าเอากูไปเปรียบเทียบกับคนอย่างมึงเพราะกูไม่ใช่ไอคนที่ขี้หื่น กูอายุ16ปีมาดิสเพลงคนอายุจะ20ก้มหัวมาให้กูตบซะดีๆกูไม่จำเป็นต้องเรียกมึงว่าพี่อีกแรปก็กะโหลกคำที่มึงใช้มันก็ทั่วไปมึงควรมาเจอกูอีกทีตอนที่กูแรปไปทั่วไทยคำว่าแรปสำหรับผมคือที่ระบายที่ผมได้เก็บกดไอ้พวกดูถูกก็อาจจะตายหรือไม่แน่ก็โดนกูเก็บหมดกูฆ่ามึงแบบสบายสบายและอย่าลืมไปเข้าฝันพ่อแม่มึงให้เขารีบมาเก็บศพมึงเป็นใครกูไม่รู้หรอกถ้าจะมาแรปแข่งกับกูแบบไม่เต็มใจกูขอไม่สู้ต่อเพราะมึงมันกากเกินไม่มีแม้ชื่อเสียงเรียนนามมึงเหมือนกับเด็กที่หัดเดินกูแนะนำนะให้ไปเขียนเรียนความทำมาเป็นแรปโชว์มึงมั่นใจว่านี่แรปหรือว่าแค่มโนวะกูฟังมึงแรปกูนึกว่ามึงท่องกรกูว่ามึงไม่ไหวและไอ้เหี้ยมึงต้องนอนไอ้เพื่อนมึงที่รามคมๆไปไหนและนี่เหรอที่เขาเรียกว่าช่ำชองแถวบ้านกูโดนตีนไปไหนตอนไหนและเขาไม่ชอบไอ้พวกที่ถ้ำมองวะ และแล้วมันก็มีรายการอย่างนี้ ให้กูมาด่าไอ้พวกสัตว์ป่า อย่างมึง